วันนี้เราจะมาคุยกันในบทฟังก์ชัน exponential และฟังก์ชัน logarithm นะครับ ซึ่งเป็นบทที่ออกข้อสอบเยอะเลยนะครับ ถ้าพูดจาภาษาแบบชาวบ้านชาวบ้านเลยเห็นเลยว่ามันเป็นฟังก์ชัน exponential ที่เป็นฟังก์ชันเพิ่มทั้งคู่ก็จริง แต่กราฟมันไม่ได้เหมือนกันเป๊ะนะ ถ้า f(x) ชนะ gx ทุกค่าของ x ก็แปลว่าฐานของ f เนี่ยจะต้องใหญ่กว่าฐานของ g แน่ๆ
คอร์ส Ultimate Math สุดยอดคอร์สสอบเข้ามหาวิทยาลัย ครอบคลุมเนื้อหาสำหรับสนามสอบ PAT1 และวิชาสามัญ อัปเดตข้อสอบถึงปีล่าสุด พร้อมเรียนแล้วสมัครเลย
สวัสดีครับน้องครับ วันนี้ก็มาพบกับพี่กอล์ฟ We by the Brain นะครับ และในวันนี้พี่ก็มีความรู้ดีๆมาฝากน้องๆเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในบทฟังก์ชัน exponential และฟังก์ชัน logarithm นะครับ ซึ่งเป็นบทที่ออกข้อสอบเยอะเลยนะครับ ใน PAT1 แล้วก็คณิตศาสตร์ 1 วิชาสามัญด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันว่าข้อสอบปี 64 ล่าสุดเนี่ยนะครับ ทั้ง 2 สนามเนี่ยออกแนวเดิมไหม หรือมีการเปลี่ยนแนวไปยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับเรามาเริ่มดูจากข้อสอบ PAT1 กันก่อนเลยนะครับ นี่คือ PAT1 ปี 64 นะครับ ก็บอกว่ากำหนด a เล็กกับ b เล็กเป็นจำนวนจริงบวกนะครับ โดยที่ a เนี่ยกับ b เนี่ยไม่เท่ากัน 1 ทั้งคู่นะครับ บอกฟังก์ชัน f(x) กับ gx มาให้ f(x) ก็คือ 1 ส่วน a กำลัง x นะครับ gx คือ b กำลัง x เป็นฟังก์ชัน exponential ที่มีกราฟดังรูป ให้มาเป็นรูปกราฟของ f กับกราฟของ g นะครับ ถามว่าเงื่อนไขในข้อใดครับที่ทำให้กราฟของ f และ g เนี่ยสอดคล้องกับรูปกราฟด้านบนที่โจทย์ให้โจทย์ถามว่าข้อใดถูกต้องนั่นเองนะครับชำเลืองดู choice ก่อนเลย จะได้รู้ว่าเราต้องแก้อะไรนะครับ choice จะพูดถึง a เล็กครับ ถ้าเราสังเกตดีๆเห็นไหม choice จะพูดถึง a เล็กว่า a เล็กอยู่ในช่วงไหน มากกว่า 1 หรือว่าอยู่ระหว่าง 0 กับ 1 นะครับ แล้วก็ให้พิจารณาตัวที่ 2 คือ a คูณ b หรือไม่ก็ a ส่วน b ว่าสอดคล้องกับช่วงในข้อไหน งั้นแปลว่าข้อนี้เราต้องเอาเรื่องกราฟเข้ามาช่วย แล้วก็หาให้ได้ว่า a เล็กกับ a คูณ b หรือ a ส่วน b เนี่ยอยู่ใน choice ไหนนะครับแล้วก็มาดูก่อนเลย แน่นอนทั้ง2กราฟเป็นกราฟ expo แน่ๆนะครับ ที่เราเห็นอะไรจากกราฟ2กราฟนี้สิ่งแรกที่ทุกคนเห็นชัดแน่นอนคือมันเป็นฟังก์ชันเพิ่มถูกไหมครับ นี่ไง เป็นกราฟฟังก์ชันเพิ่มทั้งคู่แน่ๆ เราก็อาศัยความรู้เรื่องฟังก์ชันเพิ่มมาพิจารณาก่อนเลยนะครับพี่ก็เริ่มอ้างนะ จากกราฟเนี่ยนะครับ จากกราฟทั้ง f และ g เนี่ยเป็นฟังก์ชันเพิ่มทั้งคู่เลย ถ้าเป็นฟังก์ชันเพิ่มแสดงว่าฐานของมันจะต้องมากกว่า 1 แน่นอนนะครับ แล้วก็จะได้ฐานของ f ก็คือ 1 ส่วน a นะครับ ก็แปลว่า 1 ส่วน a ต้องมากกว่า 1 ฐานของ g ตัวนี้ก็คือ b ถูกไหมครับ นี่คือสิ่งที่โจทย์กำหนดให้หมดแล้ว ก็ 1 ส่วน a มากกว่า 1 และ b ก็มากกว่า 1 ด้วย แน่นอน b มากกว่า 1 นี่จบเลยนะครับ แต่ 1 ส่วน a มากกว่า 1 ก็คูณไขว้อีกนิดนึงนะครับเพราะโจทย์บอกว่า a เป็นจำนวนจริงบวกอยู่แล้วก็คูณไขว้ขึ้นไปได้เลย ก็จะได้ a น้อยกว่า 1 เรียบร้อย พอน้องได้แล้วว่า a น้อยกว่า 1 นี่ดู choice ข้างๆได้เลย ตัดข้อไหนทิ้งได้ครับ ตัดข้อ 4 กับข้อ 5 ทิ้งได้เลยนะครับ เป็นไปไม่ได้แน่ๆ เพราะเราพิสูจน์แล้วว่า a ต้องน้อยกว่า 1อ้าวเหลือ 3 choice ครับ เหลือ 3 choice ละ พิจารณา a คูณ b กับ a ส่วน b เอาละ เห็นอะไรอีกครับ จากกราฟ f กับ g เนี่ยนะครับ ถ้าพูดจาภาษาแบบชาวบ้านชาวบ้านเลยเห็นเลยว่า โอเค มันเป็นฟังก์ชัน exponential ที่เป็นฟังก์ชันเพิ่มทั้งคู่ก็จริง แต่กราฟมันไม่ได้เหมือนกันเป๊ะนะ ถ้าพูดจาภาษาชาวบ้านก็คือกราฟของ f เนี่ยมันจะชันกว่าก็ได้ภาษาชาวบ้านชาวบ้านคือชันกว่านะครับ กราฟ g เหมือนกับมันจะค่อยๆเพิ่มนะครับ หรือจะพูดว่ากราฟของ f มันเพิ่มเร็วกว่าก็ได้นะครับ เร็วกว่า g นั่นเองนะครับ และถ้าเขียนเป็นภาษาคณิตศาสตร์ล่ะนะครับเราก็จะอ้างแบบนี้ครับ ก็จะบอกเลยว่าจากกราฟของ f และ g เนี่ยนะครับ เราจะพบว่าที่ x มากกว่า0เนี่ยนะครับ จะเห็นชัดเลยที่ x เป็นบวกเนี่ยฝั่งขวาเนี่ยนะครับ ค่าของ f(x) จะมากกว่าค่าของ gx นะครับ ทุกค่า x เลยเนี่ยทั้งกราฟ f กับ g ตัวนี้จะเห็นชัดเลยว่าที่ x มากกว่า0เนี่ยนะครับหรือฝั่งขวาเนี่ยนะครับ f(x) จะชนะ gx นะครับทุกค่าของ x เลยนะครับ ถ้า f(x) ชนะ gx ทุกค่าของ x ก็แปลว่าฐานของ f เนี่ยจะต้องใหญ่กว่าฐานของ g แน่ๆนะครับ ถ้าใครยังดูไม่ออกอ่ะพี่ให้ดูชัดๆอีกนิดนึงก็ได้นะครับคำว่าที่ x มากกว่า0และ f(x) มากกว่า g ทุกค่า x ยกตัวอย่างเช่นที่จุด x ขยับมาจากจุดกำเนิด 1 จุดก็ได้ หรือ 1 ช่องก็ได้นะครับ ตรงนี้เห็นไหมเทียบกับ g นะนี่ x กระเถิบมา 1 ช่องเหมือนกันนะ ค่า y ของ f เนี่ยโอ้โหสูงตั้ง 3 ช่อง เห็นไหมมาตัดตรงนี้ แต่ค่า y ของ g เนี่ยมันยังไม่ถึง 2 ช่องเลยเห็นปะเห็นไหมเนี่ยคือที่ค่า x เดียวกันเนี่ยนะครับค่า y ของ f จะชนะค่า y ของ g ถ้ากระเถิบไป 2 ช่องก็จะลักษณะเดียวกันเนี่ย f นี่เลยไปเลยเห็นไหม g ยังอยู่แค่นี้เองเห็นไหมครับก็คือ f(x) จะมากกว่า gx ทุกค่า x เลยที่ x มากกว่า0นะครับนั่นก็แสดงว่าฐานของ f เนี่ยต้องมากกว่าฐานของ g แน่ๆฐานของ f ก็คือ 1 ส่วน a ก็จะต้องมากกว่า b แน่นอนนะครับหลังจากนั้นก็คูณไขว้ก็จะได้ว่า ab เนี่ยนะครับหรือ a คูณ b เนี่ยก็จะน้อยกว่า 1 ครับได้แล้วนะครับเมื่อไปดู choice โอ้ชัดเจนเลยเมื่อกี้เหลือ choice 1 2 3 ab น้อยกว่า 1 ก็ต้องตอบ choice ข้อไหนแน่ๆครับก็ต้องตอบ choice ข้อ 1 อย่างแน่นอนเห็นไหมครับก็เก็บคะแนนจากข้อสอบ PAT 1ในปี 64 ได้แล้วนะครับก็เห็นเลยว่า PAT 1ปี 64เนี่ยก็จะมีการปรับแนวไปจากเดิมนิดนึงก็คือในอดีตจะเน้นในเรื่องของสมการกับอสมการเป็นประจำเลยนะครับแต่ในปี 64 ก็จะมีการหยิบเรื่องของกราฟมาออกนะครับรวมไปถึงเรื่องของ โจทย์ประยุกต์หรือโจทย์ปัญหาเข้ามาเกี่ยวด้วยนะครับ นั่นคือแนวของ PAT1 ปี 64 ในบทนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูคณิตศาสตร์ 1 วิชาสามัญกันต่อเลยดีกว่าว่าแนวเป็นยังไงนะครับ พี่ก็ใช้คณิตศาสตร์ 1 สามัญปี 64 เนี่ยนะครับ เอามาเทียบเคียงให้ดูเลยนะครับ นี่คือข้อสอบปีล่าสุดนะครับเขาบอกว่าจำนวนจริง x ที่มีค่าน้อยที่สุดที่เป็นคำตอบของสมการข้างล่างเนี่ยนะครับ มีค่าเท่าไหร่ อันนี้เป็นข้อสอบเติมคำครับ อยู่ใน part หลัง 5 คะแนนเลยนะครับ ถามว่าค่า x น้อยสุดที่เป็นคำตอบของสมการนี้เป็นเท่าไหร่นะครับ ก็แก้สมการหาค่า x มา แล้วก็หยิบค่า x ตัวที่น้อยที่สุดไปตอบ แค่นั้นก็เสร็จแล้วนะครับเราดูสมการที่ให้เป็นสมการลอการิทึมแน่นอนนะครับ โจทย์จะมี log x ฐาน3นะครับ อันนี้ก็ log ฐาน 3 เหมือนกันนะ เป็น x ส่วน 9 อันนี้ x กำลัง 7 ฐาน 3 อันนี้ 1 ส่วน log 3 ฐาน x พอสแกนดูสมการที่โจทย์ให้แล้ว ชัดเจนมากๆเลยครับ ทุกคนก็ต้องเปลี่ยน log ทุกตัวเป็น log ที่ฐานเหมือนกันก็คือฐาน 3 แน่นอนนะครับอ้าวถ้างั้นพี่ขอซูมขึ้นมานิดนึงนะครับ จะได้เห็นตัวสมการชัดเจนหน่อยนะครับแล้วพี่ก็จะเปลี่ยนทุกตัวให้เป็น log ฐาน 3 นะครับเรามาช่วยกันเลย ตัวแรกไม่ต้องยุ่งเลยนะครับ ก็คือ2 log x ฐาน 3 สวยอยู่แล้วนะครับ ลบด้วย 4 ก็เหมือนเดิมนะครับ ตัวส่วน ข้างหลัง log หารกัน log ผลหารก็กระจายเป็นผลต่าง log ได้นะครับ ก็จะได้ log x ฐาน 3 แล้วก็ลบด้วย log 9 ฐาน 3 ได้ละ จากนั้นเท่ากับทางขวามือละครับ log x กำลัง 7 ฐาน 3 กำลัง 7 ตัวนี้ก็ตบไปคูณหน้า log ได้นะครับ ก็จะกลายเป็น 7 log x ฐาน 3 ตัวต่อมาเป็นวงเล็บยกกำลัง2อุ้ยแต่เป็นเศษส่วนด้วยนะ เรามีสูตรของเราอยู่หรือสมบัติ log ของเราอยู่ถูกไหมครับ1ส่วน log 3ฐาน x เรากลับขึ้นไปได้นะครับ1ส่วน log 3ฐาน x ก็จะกลายเป็น log x ฐาน 3 นั่นเอง แล้วก็ทั้งหมดยกกำลัง2นะครับ สุดท้ายลบ8เก็บมาเลยจบละนะครับ จากนั้นพอเราแปลงเป็น log ฐาน 3 หมดแล้วเนี่ย เราก็จะเห็นเลยว่า log ฐาน 3 ทุกตัวที่เราอุตส่าห์แปลงมาเนี่ย มันหน้าตาเหมือนกันเป๊ะเลยเห็นไหม และอย่างเงี้ยพี่ก็ไม่ชอบทด log x ฐาน 3 ไปเยอะๆ เราก็จะตั้งชื่อตัวแปรขึ้นมาใหม่ เพื่อให้มันทดเลขง่ายขึ้นนะครับ ในที่นี้พี่ก๊อฟก็จะให้ log x ฐาน 3 เนี่ยเป็น a ก็แล้วกัน ให้ log x ฐาน 3 เนี่ยแทนด้วย a นะครับ สมการนี้ก็จะถูกแปลงร่างและก็จะกลายเป็นใครครับ ก็จะกลายเป็น 2a ลบ4ส่วนด้วย a ลบด้วย log 9ฐาน3แปลงร่างในใจเลยนะครับ 9 ก็คือ 3กำลัง2ถูกไหม3กำลัง2ตบ 2 ไปข้างหน้าก็กลายเป็น2 log 3ฐาน3 2 log 3ฐาน3ก็คือ 2 นั่นเองนะครับ ด้านขวาละก็กลายเป็น 7a ลบด้วย a กำลัง2แล้วก็ลบ8ได้ตามนี้นะครับถึงขั้นตอนนี้หลายคนก็จะวู่วามเอา a ลบ2คูณไขว้ใจเย็นๆนะครับแยก factor ตัวเศษก่อนนะครับ มันจะง่ายกว่านะครับก็กลายเป็น2คูณกับ a ลบ2นี่ดึง2เป็นตัวร่วมข้างบนได้ข้างล่างคือ a ลบ2เหมือนเดิม แบบนี้จะดูง่ายขึ้นเยอะเลยเพราะ a ลบ2 สองฝั่งเนี่ยโทษทั้งเศษและส่วนเนี่ยตัดกันได้ นะพอตัดกันเสร็จปุ๊บ สมการทางซ้ายมือก็จะเหลือ2ละ ขวามือก็จะกลายเป็น 7a ลบ a กำลัง2ลบ8นะครับแต่ต้องมีเงื่อนไขนิดนึงว่า a ต้องไม่ใช่2นะ a เป็น2ไม่ได้เพราะถ้า a เป็น2ตัวส่วนจะเป็น0นะครับตัวนี้เราตัดไปแล้วแต่ a ต้องห้ามเป็น2ด้วยนะครับจากนั้นก็ย้ายข้างมาแก้สมการต่อ ก็จะกลายเป็น a กำลัง2นะครับลบ 7a นะครับย้าย8มาก็กลายเป็นบวก10มีค่าเท่ากับ0แยก factor ต่อเลยครับก็จะแยกได้ a ลบ5แล้วก็ a ลบ2มีค่าเท่ากับ0นะครับโอเค ก็จะได้ a มา2ค่าจ้ะ a ออกมาก็จะกลายเป็น5กับ2นะครับแต่เราบอกแล้วว่า a ห้ามเป็น2นะข้างบน ก็แสดงว่าคำตอบนี้ใช้ได้หรือไม่ได้ครับใช้ไม่ได้ นะครับเพราะถ้า a เป็น2จะทำให้ตัวส่วนเป็น0นั่นเองนะครับเพราะตัวนี้ก็เลยถูกตัดทิ้งนะครับโอเคจากนั้นก็จะเหลือคำตอบเดียวแล้วคือ a เป็น5แต่ a เป็น5ตอบไม่ได้นะครับเพราะโจทย์ไม่ได้ถามค่า a น้องจะต้องแทน a กลับไปนิดนึง a ของเราในที่นี้ก็คือ log x ฐาน3ถ้า a เป็น5ก็แสดงว่า log x ฐาน3เนี่ยนะครับมีค่าเท่ากับ5จากนั้นก็แก้ x ต่อครับเอา3ดันขึ้นไปได้ละก็จะกลายเป็น x จะตอบ3ยกกำลัง5 3กำลัง5ตอบ อย่าตอบ15นะครับอย่าให้มึนจัดนะ3คูณกัน5ครั้งก็คือ243นะครับ โอเคแสดงว่าสมการ log ข้อนี้แก้ไปแก้มาได้คำตอบเดียวนะครับก็คือ243นะครับเป็นคำตอบที่ใช้ได้หลังจากตัวคำตอบแล้วด้วยนะครับ243ตัวนี้เป็นคำตอบเดียวและโจทย์ถามหาค่าที่ น้อยที่สุดนะครับแต่มันมีค่าเดียวเพราะฉะนั้นค่าที่น้อยที่สุดก็ต้องตอบ243นั่นแหละนะครับ ก็เก็บ5คะแนนนะครับสำหรับข้อสอบคณิตศาสตร์1วิชาสามัญนะครับก็จะเห็นว่าถ้าเป็นสนามสอบคณิตศาสตร์1วิชาสามัญเนี่ยข้อสอบก็จะออกแนวคล้ายๆเดิมนะครับก็ยังคงเป็นสมการอสมการ Expo กับ log เหมือนเดิมนะครับเพียงแต่ว่าความยากของตัวข้อสอบก็จะยากกว่าข้อสอบสามัญของเดิมขึ้นมานิดหนึ่งนะครับนี่คือแนวของข้อสอบวิชาสามัญปีล่าสุดครับ ก็ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับแนวข้อสอบในบทของฟังก์ชัน exponential และฟังก์ชัน logarithm ทั้ง 2 สนามนะครับน้องๆก็จะเห็นเลยว่าในสนาม PAT 1เนี่ยจะมีการเปลี่ยนแนวไปจากเดิมบ้างนะครับแต่น้องๆไม่ต้องกังวลใจไปนะครับสำหรับน้องๆที่สมัครเรียนในคอร์ส Ultimate Math ที่ WE นะครับเดี๋ยวพี่ๆจะมีการอัปเดตแนวข้อสอบแนวใหม่ตัวนี้ให้กับน้องๆทุกบทอย่างแน่นอนนะครับรวมไปถึงข้อสอบ PAT 1และคณิตศาสตร์1วิชาสามัญครบทุกข้อด้วยนะครับในปีล่าสุดนะครับสิ่งที่พี่อยากจะฝากทิ้งท้ายในวันนี้ก็คืออยากให้น้องๆเนี่ยเริ่มต้นเก็บเนื้อหาและทบทวนบทเรียนได้ตั้งแต่วันนี้เลยนะครับเพราะยิ่งเราเริ่มต้นเร็วเท่าไหร่เราก็จะยิ่งมีเวลาทบทวนในช่วงท้ายก่อนสอบมากขึ้นเท่านั้นนะครับและความมั่นใจเราจะเต็มเปี่ยมในวันสอบจริงนะครับและอย่าลืมติดตามคลิปดีๆแบบนี้ได้อีกในตอนต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
คอร์ส Ultimate สุดยอดคอร์สสอบเข้ามหาวิทยาลัย ครอบคลุมเนื้อหาสำหรับสนามสอบ PAT และวิชาสามัญ อัปเดตข้อสอบถึงปีล่าสุด พร้อมเรียนแล้ว สมัครเลย